มาลุตชาดก ชาดกว่าด้วยการถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ นานมาแล้ว ในถ้ำเชิงเขาแห่งหนึ่ง เป็นที่อาศัยของราชสีห์กับเสือโคร่ง ทั้งสองอยู่ถ้ำเดียวกันด้วยความผาสุกตลอดมา ตามปกติ ราชสีห์จะชอบออกหากินในคืนเดือนหงาย ครั้นตกดึกลมแรงก็หนาวสั่น จึงหลงเข้าใจว่า อากาศหนาวเพราะข้างขึ้น ส่วนเสือโคร่งชอบออกล่าเหยื่อในคืนเดือนมืด พอลมพัดมาแรงจัดก็รู้สึกหนาว จึงทึกทักเอาว่า อากาศหนาวเพราะข้างแรม อยู่มาวันหนึ่ง สัตว์ทั้งสองสนทนากันถึงเรื่องลมฟ้าอากาศ เสือโคร่งได้พูดขึ้นว่า ถึงคืนข้ามแรมทีไรอากาศหนาวทุกที ราชสีห์ได้ฟังดังนั้นก็แย้งว่า อะไรกันเพื่อน ข้างขึ้นต่างหากที่อากาศหนาวมาก เสือโคร่งก็กลับแย้งว่า เพื่อนเอาอะไรมาพูด คืนข้างแรมสิ เราออกหากินทีไร อากาศหนาวเสียจนเรานี่สั่นไปทั้งตัว แต่ราชสีห์ต้านว่า อากาศจะหนาวในคืนข้างแรมได้อย่างไร แต่คืนข้างขึ้น เมื่อเราออกหากิน อากาศหนาวเสียจนเราตัวเย็นเฉียบเลย ทั้งเสือโคร่งและราชสีห์ต่างแผดเสียงเถียงกันลั่นป่า เมื่อหาข้อยุติไม่ได้ ทั้งสองจึงชวนกันไปหาพระฤาษี ซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ ณ เชิงเขาแห่งนั้น และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง พระฤาษีจึงกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ตาม เมื่อมีลมพัดมาย่อมรู้สึกหนาว เพราะความหนาวเกิดแต่ลม เจ้าทั้งสองไม่แพ้กันในปัญหานี้ เมื่อราชสีห์และเสือโคร่งทราบความจริงจากพระฤาษีแล้ว ก็หมดทิฐิ เดินกลับถ้ำที่อยู่ของตนด้วยความสุขใจ